สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะพร้อมกับตัวเลขเด่นประจำวันที่ทุกท่านนำไปพบกับความรวยความเฮงความปังในตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะซึ่งก็มาพบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้เหมือนเดิมค่ะมีหลายท่านค่ะแอบหลังไมค์มาหาอาจารย์ค่ะอาจารย์ ถ้า ใกล้ๆเนี่ยมันน่าจะมีปีกล้วยนะคะจริงๆก็มีนะคะแต่ว่ากล้องสาดไม่ถึงค่ะก็มาเที่ยวบ้านอาจารย์ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะตัดปีกล้วยให้กินนะคะค่ะก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็ส่งกำลังใจส่งพลังบวกเอ่อมาให้อาจารย์ตลอดนะคะอาจารย์ก็ขอบพระคุณมากค่ะก็ขอให้พลังบวกเหล่านี้นะคะส่งกลับไปให้คุณพี่ทุกท่านค่ะมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่รอยยิ้มให้ตัวเองทุกๆวันเลยนะคะแล้วก็ชีวิตอย่าไปคิดเยอะทำอะไรที่เรา เอ่อทำแล้วมีความสุขทำไปเลยค่ะแต่อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะแล้วก็ดาวเด่นประจำวันวันนี้นะคะหกดวงดวงแรกนะคะเรามาเริ่มกันที่ดาวสองค่ะดาวสองนะคะหรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาวิราชและมหาจักรเกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะดาวเด่นตัวต่อไปนะคะดาวเจ็ดค่ะ ดาวเจ็ดนะคะหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางอีกด้วยค่ะดาวเด่นตัวต่อไปดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์นะคะหรือดาวมฤตยูค่ะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปค่ะดาวเก้าค่ะดาวเก้าหรือดาวพระเกตนะคะอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่สามมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวที่ห้าประจำวันนี้นะคะคือดาวหนึ่งค่ะ ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ดาวแปดค่ะดาวแปดหรือดาวราหูนะคะอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางค่ะและเป็นประจำทุกๆวัน เช่นเดิมอาจารย์ก็จะนำจากหกตัวให้เหลือสี่ตัวตามที่อาจารย์ชอบนะคะบางท่านถามอาจารย์ทำไมไม่ให้สามตัวตรงๆเลยก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมอาจารย์ชอบสี่ตัวและอาจารย์ก็ ไปจับในบางวันก็แตกเองนะคะก็ทุกท่านก็ลองพิจารณาดูค่ะเจ็ด หนึ่งนะคะ สองค่ะ แปดค่ะเจ็ดหนึ่งสองแปดจับคู่สองจับคู่สามได้เลยตามที่ท่านชอบหรือบางท่านเอาเลขเด่นที่อาจารย์ให้ไปจับในจักรราศีนะคะบางท่านก็แตกทั้งบนแตกทั้งล่างบางท่านนะคะเล่นตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะมีทั้งหุ้นมีทั้งคือหลายเลยค่ะก็ลองติดตามชมดูนะคะส่วนใดส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าลิงก์ไลน์กลุ่มอาจารย์แอ้นะคะสามารถเข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกดตรงชื่อรายการฮานอยพารวยเลื่อนลงมานิดเดียวนะคะจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มแปะไว้อยู่สามารถเข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเข้าไปก็จะมีตัวเลขเพิ่มเติมให้นะคะก็ลองดูนะคะเด่นตัวเดียววันนี้ที่อาจารย์ให้นะคะสองค่ะ ลองนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราและใช้วิจารณญาณทุกๆครั้งค่ะท้ายคลิปเหมือนเดิมอาจารย์จับคู่สองคู่สามไว้ให้เป็นแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งคอมเมนต์ใต้ YouTube ใต้ YouTube นะคะส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้อาจารย์แอ้เยอะๆแล้วก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคกันทั่วหน้านะคะวันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศ ใต้ร่มไม้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ